สวัสดีค่ะ ซินแสเป็นหนึ่งวงภูดรนะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยค่ะวันนี้เรามาแนะนำในเรื่องการเลือกซื้อบ้านตามศาสตร์ฮวงจุ้ยฉบับซินแสเป็นหนึ่งค่ะทราบไหมคะในเรื่องการเลือกซื้อบ้านเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยข้อแรกค่ะเวลาคุณจะซื้อบ้านนะคะคุณจะต้องมาดูทั้งกลางวันและกลางคืนทราบไหมคะทำไมกลางวันและกลางคืนเขาเรียกว่าตามหลักสมดุลของหยินและหยางกลางวันเรามาดูอีกอารมณ์หนึ่งกลางคืนดูอีกอารมณ์หนึ่งเพื่อให้รู้ว่าทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่แล้วมีความสุขหลายคนโดยส่วนใหญ่ค่ะเลือกซื้อบ้านเวลามาดูดูเฉพาะกลางวันแต่ไม่เคยดูสังคมในกลางคืนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาดูฮวงจุ้ยที่ถูกต้องหนึ่งดูทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างที่อาจารย์ว่าข้อที่สองค่ะนะคะตามหลักที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของบ้านนะคะเราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะนะคะสำคัญที่สุดเราสิ่งเราต้องรู้สึกคือความปลอดโปร่งเราต้องรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีความปลอดภัยที่สำคัญคือรู้สึกโล่งใจเมื่อเราเหยียบเข้ามาในบ้านนะคะลมพัดลมโฟลทิศทางลมดีถือว่าเป็นส่วนสำคัญค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปชมด้านในกันค่ะว่าฮวงจุ้ยเป็นอย่างไร หลักฮวงจุ้ยสำคัญนะคะเราเข้ามาถึงในตัวบ้านแล้วจำไว้เลยค่ะหันหน้าเข้าตัวบ้านนะคะขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำดังนั้นหลายคนค่ะนะคะที่จะวาง ขุดเป็นบ่อปลาคาร์ฟหรือว่าจะทำในเรื่องของน้ำพุน้ำล้นจำไว้เลยค่ะฝั่งขวาเป็นฝั่งไฟนะคะฝั่งซ้ายเป็นฝั่งน้ำอย่าวางผิดฝั่งเด็ดขาดเพราะจะทำให้คนในบ้านเนี่ยตีกันหรือทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายนะคะหลายๆคนค่ะเวลามาในส่วนของบ้านหลังใหม่นะคะจะต้อง มีเรื่องของแท้งน้ำนะคะแท้งน้ำควรอยู่ฝั่งไหนคะแท้งน้ำควรจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเมื่อหันหน้าเข้าตัวบ้านส่วนขวามือควรจะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวจำไว้เลยค่ะห้องครัวเปรียบเสมือนไฟดังนั้นขวามือเนี่ยควรจะเป็นฝั่งไฟอยู่ตลอดเวลาคือมีห้องครัวถือว่าจะดีค่ะแล้วก็ในส่วนหน้าบ้านเองสิ่งสำคัญที่สุดคือประตูหน้าบ้านจำไว้เลยนะคะการเงินดีการงานดีความคล่องตัวอยู่ที่ประตูเนี่ยมีการเคลื่อนไหวดีเราต้องมาสำรวจที่ประตูก่อนค่ะถ้าเกิดเราเลื่อนปั๊บมีการฝืดเคืองแน่นอนคนในบ้านคนอยู่อาศัยอาจจะมีเรื่องการเงินที่มีปัญหามีเรื่องการฝืดเคืองถือว่าไม่ดีนะคะแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะประตูต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำแพงหลายคนอาจจะเคยเห็นกำแพงที่เป็นลักษณะกำแพงและมีการเจาะนะคะมีการเจาะเป็นลักษณะเป็นรูหรือเจาะเป็นลักษณะเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะอันเนี้ยถือว่าการเงินรั่วไหลโดยส่วนใหญ่ลักษณะประตูต้องเป็นประตูที่มีความทึบหรืออาจจะเป็นลักษณะเป็นไม้ระแนงที่ทำให้ดูสวยเก๋ที่สำคัญกักตุนเงินได้ด้วยไม่มีการไหลออกนี่คือโซนหน้าบ้านศึกษาและเรียนรู้กันดีๆในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหลายคนคงมีข้อสงสัยว่าอาจารย์คะ เวลาบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างหลายคนอาจจะมีคนทักหรือกูรูมากมายบ้านหลังนี้เจ้าที่เป็นพุทธคริสต์อิสลามบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเจ้าที่ยังไงอยากทราบไหมคะเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์อยากให้ทุกคนฮะสามารถจะ สืบรู้ด้วยตนเองได้วิธีแบบง่ายๆเลยนะคะให้เราเตรียมเหรียญค่ะนะคะเตรียมเหรียญเหรียญสิบนี่เองที่มีหัวและก้อยนะคะให้เราเสี่ยงทายเลยค่ะเช่นเราอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าที่จีนขอให้ออกหัวเจ้าที่ไทยขอให้ออกก้อยให้เราตั้งโจทย์และมีการเสี่ยงทายคนจีนถือว่าการเสี่ยงทายแบบนี้เราจะได้คำตอบที่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยเราเสี่ยงทายในลักษณะนี้ถือว่าดีนะคะสำหรับการจากจะรู้ว่าเจ้าที่ที่บ้านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะส่วนหลายๆคนค่ะมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องวาง ศาลพระภูมินะคะจำเป็นไหมที่ต้องวางศาลพระพรหมศาลตายายหรือแม้กระทั่งศาลพระพิฆเนศอาจารย์ต้องเรียนให้ทราบเพื่อความเข้าใจในแนวเดียวกันค่ะเราจะสามารถวางอะไรก็ได้วางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์ไหนพระองค์ไหนได้หมดขึ้นอยู่กับวินัยค่ะ ถ้าเกิดวันนี้นะคะคุณไม่มีวินัยแต่เพียงคุณแค่อยากจะมีอย่าเอาความอยากเพื่อทำให้ตัวเองเป็นผลลบไม่ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดก็ตามเนี่ยค่ะในการไหว้ในการกราบบูชาต้องการต้องมีเรื่องของเทียนธูปนะคะมีการหมุนเวียนในการไหว้สักการะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีวินัยแล้วเช่นไม่มีเวลาในการไหว้เพียงแค่มีมีสตางค์ในการจัดตั้งอย่าทำค่ะเพราะเป็นผลลบดังนั้นค่ะต้องตอบคำถามเลยนะคะสิ่งแรกคือวินัยสำคัญที่สุดนะคะข้อที่สองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ได้นะคะอย่างตัวอย่างบ้านของอาจารย์นะคะเราก็จะมีองค์พระพิฆเนศเป็นพระประธานภายในบ้านถามว่าทำไมไม่วางศาลพระภูมิทำไมไม่วางศาลพระพรหมต้องบอกนี้ค่ะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเราอธิษฐานจิตอยู่ในใจอยู่แล้วแต่อาจารย์เองเนื่องจากด้วยสายอาชีพกับด้วยความเป็นความเป็นความแรงศรัทธาค่ะเราจะมีเรื่องของพระพิฆเนศดังนั้นหลายคนนะคะที่ตัดสินใจจะวางสิ่งใดก็ตามอย่างที่อาจารย์บอกปัจจัยหลักคือวินัยนะคะสองก็คือองค์ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกหรือเรารู้สึกว่าเรามีเรามีการศึกษาข้อมูลมาในระดับหนึ่งพระพิฆเนศนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถจะวางนะคะเป็นประธานหลักภายในบ้านได้เช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการเหมือนกันค่ะนะคะในการจัดวางในการเลือกที่จะวางในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเราจะใช้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านซึ่งในมุมใดมุมหนึ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นมุมที่ปลอดโปร่งนะคะจะต้องเป็นมุมที่ปลอดโปร่งเป็นมุมที่ไม่มีผลกระทบจากรั้วอีกบ้านหนึ่งเงาบ้านของอีกหลังหนึ่งหรือมีสิ่งต่างๆเนี่ยถือว่าไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยการจัดวางในจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีความจำเป็นเหมือนกัน ลองศึกษาดีๆดูค่ะ เดี๋ยวอาจจะมีเคล็ดลับดีๆในการเจาะลึกในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละบ้านสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในส่วนของบ้านสามารถจะวางได้นะคะ ขึ้นอยู่กับวินัยของตัวเอง ถ้าเราไม่มีวินัย ถ้าเราไม่มีเวลา ถ้าด้วยสายอาชีพเราไม่มีเวลาได้ไหว้อย่าวางเลยค่ะ ถือว่าไม่ดีให้อยู่ในใจเท่านั้น แต่ถ้าเกิดวางได้ก็ต้องวางหลักให้ดีเช่นกันนะคะ ขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ